นะครับ แข้งขานะครับ ชัดๆเลยครับ ใหญ่จริงๆครับ สูงใหญ่ยาวมาตั้งแต่เกิดเลยครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับเรานะครับ คอกควายดอนมะยม Channel วันนี้พามาดูลูกแม่มารวยนะครับ เพิ่งคลอดได้2 วันนะครับ เป็นเพศผู้นะครับ ตัวใหญ่มาก แข้งขาใหญ่ ไข่ใหญ่ตรงเป๊ะเลยครับ มีขวัญข้างลำตัวนะครับ ซ้ายขวา ขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าฟ้าสยามนะครับ ฟ้าสยามคือลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะครับ แม่ของเจ้าฟ้าสยามคือลูกดาวซีพีนะครับ ตัวนี้ก็มีศักดิ์เป็นหลานแก้วฟ้ากับหลานดาวซีพี ตัวใหญ่มากครับ นี่นะครับ แม่มารวย แม่มารวยจ่ายลูกเด็ดขาดมากครับ ก็ต้องให้เครดิตแม่พันธุ์ด้วยนะครับ ตัวใหญ่จริงๆครับ สูงมากครับ แรกเกิดเกือบ 90 เซน วัดตอนแรกเกิดเลยนะครับ 86 เซนติเมตร วันที่เกิดคลอดมาที่ยืนได้นะครับ ตอนข้อขายังยืนไม่ตรงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้วัดนะครับ ได้2 วันแล้วครับผม ตัวใหญ่จริงๆครับ ลุงชีพนะครับ ลุงชีพ คอกควายป้าแจ้วนะครับ ป้าแจ้วหนองยานางควายงามนะครับ ได้มาเยี่ยมชมเมื่อเช้าแล้วนะครับ บอกว่าใหญ่มากครับตัวนี้ อนาคตควาย ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับ เราก็จะทำประกวดนะครับ ทำประกวด อายุได้2 วันนะครับ ตอนนี้เลยต้องแยกไว้ก่อนครับ แม่มารวยผลงานดีทุกตัวนะครับ เป็นควายเหล่าไทยธานีครับผม โตโน่คอกควายชนบท ก็ลูกแม่มารวยนะครับ ลองไปหาดูที่คอกพี่นิกหรือเซียนิกได้เลยครับ ลูกของแม่มารวยนะครับ ใหญ่ทุกตัวผมจะพาไปชมนะครับ นี่นะครับ ช่วงท้ายนะครับ ใหญ่จริงๆครับ แข้งขายาวมาก ยืนดีครับ ยืนเล็บจิกดี ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เขา ตัวใหญ่มากครับ ดอกเขาก็ใหญ่ครับ ไข่ใหญ่ตรงเป๊ะผ่ากลางเลยครับ ตัวฟ้าสยามก็ไข่ตรงครับ ฟ้าสยามก็คือควายเผือกเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผสมกับแม่ดำแม่ที่สองนะครับ ออกมาดำแม่แรกมีผลงานคือ เผือก แม่นี้แม่ที่สองลูกตัวที่สองของฟ้าสยาม เป็นสีดำนะครับรอลุ้นอีกแม่หนึ่งครับ ประมาณปีใหม่มกรานะครับ จะคลอดอีกแม่หนึ่ง ก็คือใช้ ฟ้าสยามทับไว้นะครับ ยืนดีครับยืนเล็บจิกดี แม่มารวยได้ของเรื่องของความอ่างครับ สูงก็140นี่นะครับ นี่นะครับแนวนี้นะครับดูแนวนี้เลยครับแข้งขาใหญ่มาก นะครับสูงมาก ตอนกินนมลำบากเลยครับต้องก้มลงไปลำบากเลยครับตอนกินนม เนื่องจากตัวเขาสูงครับ สูงมาก ดูนะครับ ให้ชมนะครับ จ่ายลูกเด็ดขาดครับฟ้าสยาม ใครที่มาผสมไว้นะครับรอชมผลงานของ แม่ควายของทุกท่านได้เลยนะครับไม่ผิดหวังครับ นี่เกิดเป็นตัวผู้ยังใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ฟ้าสยามรับรางวัลล่าสุดที่งานจังหวัดอุทัยธานีที่บ้านเกิดนี่นะครับได้ที่2ครับ นี่นะครับ แข้งขายาวใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ได้2วันนะครับเกิดได้2วัน เกิดได้2วันนะครับ ตัวใหญ่มาก นี่นะครับ ตัวใหญ่จริงๆยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องนะครับ นี่นะครับ มาดีเลยครับ กระดูกแข้งขามาเต็มๆเลยครับ ดูนี่นะครับ กำลังเดี๋ยวจะน่าจะวนกลับมา ไม่อยากเข้าไปกวนนี่ครับเดินออกมาแล้วครับ ดูนะครับแข้งขานะครับ ชัดๆเลยครับ ใหญ่จริงๆครับ สูงใหญ่ยาวมาตั้งแต่เกิดเลยครับ นี่นะครับ นี่แม่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับว่าสูงขนาดไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอได้1 ขวบ2 ขวบ แล้วเรามาลุ้นกันยาวๆเลยครับ ว่าเขาจะไปขนาดไหนครับ นี่นะครับ แข้งขาใหญ่มากครับ โอเคนะครับ